กินข้าวมาก่อนนะ แถวบ้านผมก็เผ็ด
จับ
นั้นถ้าก้อยไปไม่เหลือเลย
งานทอด
โอ้โหมันเด็ด
งมหอยเชอรี่ เอาไปทำอะไรอ่ะ
ลาบได้ยำได้ครับ
เหรอ
เผาไฟ
ไม่เห็นน้ำซ่าเลยนี่ เนี่ยมุมนี้เยอะ
โอ้โห
จับมุมนี้
หนอหน้าตากลมๆสมัยก่อนนี่แบบ
เมื่อก่อนกินไม่ได้ไม่มีคนกิน
คนไม่กินกันนะ
เดี๋ยวนี้ลงไอ้นี่นะ ที่ว่าลงโซเชียลนะ
ทำไมคนถึงกล้ากินนะเมื่อก่อนคนไม่กินเนาะ
บางคนก็อะไรนะเอาตาออก
ตา
มันมีวิธีทำปะ
มีครับ
ครับต้องเอาตาออกครับ
มันปิ้นเอาตาออกได้
ต้อง ขยันทำ
ต้องเอาอะไรออกนะ
ตาครับตาหลัง
ตาม
ตามันเหรอ
อร่อยมาก
ตาคือตรงไหนไหนขอชมหน่อย
ตาอยู่ตรงมันต้อง
มันอยู่ข้างในพี่ต้องแงะ
อ๋ออยู่ข้างในเหรอ
ออกก่อนครับ
ครับ
ตามันอยู่ข้างในอ๋อแกะมาต้องเอาตาออก
เดี๋ยวคอออก
ปิ้นเอาตาออกบางคนก็เรียกกระเพาะบางคนก็เรียกตา
อ๋อ เยอะขนาดนี้ดูดิจับกันแบบ
มันกินกันเท่านี้แล้วเหมือนแล้วนะ
เยอะมากครับ
แต่ทำไม่ร้านอาหารอะไรไม่รู้ ที่ลงกันไม่รู้ใส่เชอรี่ดู ลงในเพจไปแล้ว เห็น